ครับผมสวัสดีครับนะครับอยู่กับผมพานมอสริมมูลครับผม แล้วก็พานแบงค์ครับผม วันนี้พานแบงค์ก็พามาลุยหาผึ่งครับผม มาดูผึ่งที่พานแบงค์เห็นไว้ครับ ก็ว่าเห็นไว้ลังนึงนะครับ ต้นอะไรต้นพฤกษ์ ก็ลังใหญ่ๆอยู่ครับพี่น้อง ก็แต่ว่ากระสูงเอาเรื่องครับผมก็พานแบงค์จะให้ผมขึ้นครับลังนี้ พานแบงค์ก็เจ็บตีนนะครับผม ก็ตะปูต่ำซึ่งวะ นี่ครับผึ่งอยู่ต้นพฤกษ์ครับ โอ้ต้นพฤกษ์ ครับ รังใหญ่อยู่ครับพี่น้อง รังนี้รังใหญ่อยู่ครับ รังใหญ่ครับผม ที่แรกจะขึ้นเครือมันขึ้นไม่ได้ครับเครือมันไม่สานกันพอดี เลย ตีทอยขึ้นไปครับนู้นเลย ครับ พอดี เดี๋ยวให้พานแบ่งจัดการครับ ตีทอย ผมเดี๋ยวเตรียมสองของสักคู่หนึ่ง ก็ลุยข้างบนครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นซี่ทรงไหนครับผม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับพี่น้อง ไปติดตามชมกันต่อไปครับผม ครับผม ให้พานแบ่งตีทอยกันไปครับผม ก็สูงอยู่นะครับพี่น้อง บน อีกไปหน่อยนะครับ เป็นไงผ่าน นั่งเครือตี ไปรอรุ่นต่อครับพี่น้อง <coughs> ครับผม ขึ้นมาถึงรังแล้วครับผม หัวหน้าก็งามๆครับผม รังทำรังสองชั้นครับผม สองแผ่น โอเคครับผม เดี๋ยวมาตั้งกล้องกันทำ อ๋อร้อนครับผม ถอดก็ไม่กล้าถอดครับผมกลัวมันตอดครับ โอเคครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับผม โอเคครับผม ก็อาจจะเห็นแค่บางส่วนครับบางส่วนก็ไม่เห็น นะครับ ไม่มีเกสรเลยครับผม ใส่น้ำดีครับผม น้ำไหลเยอะ ใส่ถุงแล้วครับผม ไปตัดลังกันครับผม โอเค ลองดูอยู่ครับว่าผมจะตัดยังไง โอ้ ครับผม โอ้ จะทำรังอะไรกัน ครับผมยังเหลือแผ่นหนึ่ง มันทำอะไรจากของมันน้อยแบบนี้ ครับอีกแผ่นหนึ่ง โอเค ลงต้นมันครับไปครับผม ครับผม มาเจอรังที่สองครับอยู่ข้างทางครับ อ๋อต้นพฤกษ์เหมือนเดิม ครับผม รังนี้ก็เห็นไหวครับผม ขอยังไม่รู้เลยจะอ่อนจะแก่ครับผม ครับเดี๋ยวดูผึ่งกันครับ นู้นครับผม นี่
หาปลา
ครับผม อยู่ต้นนี่ ต้นนึง
ครับผม พันหมดที่ตัว นี่เบิดครับ เขาก็กินครับผม
โอ้ย จะเป็นลมครับผมเลยหายพันแบงคืนครับ
ทั้งที่สองพี่น้อง
ไม่ไหวครับผม
งามเติบอยู่ครับ
เหมือนจะเป็นลม
อาซานนี่แหละพี่น้องครับ ก็คือขึ้นไปได้
ไปรอลุ้นกันครับว่าพานแบงจะเอา ผึ่งงามประใด ครับผม ครับ พานแบงก็ขึ้นไปเกือบถึงแล้วครับผม โอ้ย ผึ่งอยู่นู่นครับผม ไปเกือบถึงแล้ว รอลุ้นกันครับผม ครับผม โอ้โหน้ำปิดตาด้วยขาวอากหลากเลยครับผม วะ ซูมหลายก็แตก สวยเลยเนาะพาน ขาวอากหลากเลยครับปิดตาสวยเลยบอกเลยลังนี่ สวยจริงครับผม
สวยแล้วก็ไม่ตอด
วะ งามเลย โอ้ หน่อยล่างครับที่เห็นแบบนี้ รอชมข้างล่างครับผม ผมน้ำสวยๆครับนี่ โอ้โห พานแบงก็ลงมาพอดีครับผม ครับ อืมล่าง ขาวๆครับ โอเค ครับผม ครับผมก็ จะลงไปบ้านเลยครับผมก็เพียงสองลังนี่นะครับผมฝนฟ้าก็ครึมๆมาแล้ว นะครับก็ฝากนะครับฝากพี่น้องไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนะช่องของผมก็พรานมอส ริมมูลครับผม ก็คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับผม ก็หนีฝ่าหนีฝนครับผม โอเคครับผมก็สองลังเพียงเท่านี้ครับผมตามผลงานครับผม ก็ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ